ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมได้พูดถึงหลายคำถามสำหรับแม่บ้านฝรั่ง ถ้าจะถามเจ้านายว่ามีอะไรให้ซักไหม เช่น Do you have anything that needs washing? หรือ Do you have anything to wash? อีกครั้งหนึ่งครับ Do you have anything that needs washing? หรือ Do you have anything to wash? วันนี้ขอฝากอีกคำถามหนึ่ง ที่ใช้คำว่า laundry L A U N D R Y laundry laundry เป็นคำที่ผมพูดถึงมาบ้างแล้วครับ ความหมายก็คือ โรงซักผ้า หรือเสื้อผ้าที่ซักรีดครับ ถ้าจะถามว่ามีเสื้อผ้าที่จะให้ผมซักไหม ให้ถามว่า Do you have any laundry? Do you have any laundry? ซึ่งแปลว่าคุณมี laundry ไหม แต่ฝรั่งเข้าใจอย่างดีว่าจากคำถามนี้ laundry หมายถึงเสื้อผ้าที่ต้องซัก พูดตามผมนะครับ Do you have any laundry? อีกครั้งหนึ่งครับ Do you have any laundry? คำตอบก็คือ Yes I do ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ตอบว่า No I don't ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ